คลิปที่เคยลงไว้พอกดเข้าไปดูย้อนหลัง โดนปิดเสียงคือไม่มีเสียง เอาเสียงคนอื่นมาใส่ เราต้องลบออกหรือไม่ หรือต้องแก้ไขยังไง สร้างเงินในอากาศก็เคยมีค่ะ คลิปที่โดนติดลำโพงแดง คลิปที่โดนปิดเสียง เมื่อก่อนสร้างเงินในอากาศก็ไม่ลบนะคะ คลิปพวกนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบให้คลิปอื่น คลิปอื่นก็ยังสร้างรายได้ได้ปกติ สร้างเงินในอากาศก็เลือกที่จะไม่ลบค่ะ แต่เพื่อนๆฟังดีๆนะ วันดีคืนดีสร้างเงินในอากาศก็ถูกจำกัดการสร้างรายได้ ไอคลิปพวกนี้แหละค่ะ เป็นคลิปแรก ๆ เลยที่สร้างเงินในอากาศเลือกที่จะลบ วิธีแก้ไขนั่นเหรอคะ ถ้าคลิปที่เราทำไปแล้วอะลบได้ก็ลบเถอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคลิปใหม่ ๆ สร้างเงินในอากาศแนะนำว่าให้ใช้เสียงของตัวเองดีที่สุดค่ะ ปลอดภัยที่สุด มีปัญหาน้อยที่สุด หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ